สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้มาแนะนำวิธี Hard reset มือถือ Xaiomi สิบเอ็ด Lite นะครับ ตัวรุ่น ห้าจี หรือว่ารุ่นตัว Lite สิบเอ็ด Pro ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค ขั้นตอนแรกนะครับในการ reset นะครับ ให้เราไปที่นี่ก่อนแป๊บที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่คำว่า บัญชี Mi นะครับ อันนี้ถ้ามีการเข้าระบบอยู่นะครับ เข้าลิงก์กับบัญชี Mi ให้ทำการ logout ออกก่อนนะครับ ออกจากบัญชีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกจากบัญชี Hard reset เสร็จแล้วบางทีจำ password ไม่ได้จำ user ไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ติดตัวบัญชี Mi นี้ นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นอกจากว่าเราต้องส่งเรื่องไปขอรหัส reset นะครับ อันนี้สิ่งสำคัญนะครับ ย้ำไว้เลยต้องทำการ logout ออกก่อนนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ มือถือทุกค่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo โน่นนี่นะครับ ให้ทำการออกบัญชีก่อนนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทักมาเยอะมากในกรณีเคสแบบนี้คือติด ติดตัวบัญชี Mi จำ password ไม่ได้นะครับ ให้ทำการ logout ออกก่อนนะครับ แบบนี้ ออกให้หมดเลย นะครับ มีบัญชีอะไรก็ออกให้หมด จากนั้นให้เราทำการปิดเครื่อง ก็รอสักครู่นะครับ เมื่อปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม เพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power จนกว่าเครื่องจะสั่นแล้วขึ้นโลโก้มาเราก็ค่อยปล่อยมือนะครับอ่ะ กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงค้างไว้ ตามด้วยปุ่ม power อ่ะมาแล้ว ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีเมนูนะครับ มี reboot ก็คือ reboot กลับไปคืนนะครับ แล้วก็ Wipe Data Connect นะครับ My Assistant แล้วก็ตัว Safe Mode อะไรตรงนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมัน เราเอาตรงนี้ Wipe Data อันนี้ก็ใช้เลื่อนก็ได้นะครับ เลื่อนลงมา แล้วกดปุ่ม power นะครับ up down นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ up down นะครับ กรณีที่เราจะล้างเครื่องนะครับ reset เครื่องใหม่ก็ ถ้า กรณีที่ใช้วิธี hard reset ก็มาวิธีนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลย แล้วก็เลือกลงมา ถ้าเป็น wipe all data แล้วกดตกลง ยืนยันไหมกดมา confirm อ่าก็รอสักครู่อ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็ data wipe success นะครับเราก็ กดยืนยันไปเลย back to main menu reboot นะครับ reboot system เลือกไปเลย อ่าก็รอสักครู่ อันนี้รอนะครับ มาแล้วนะครับ ก็กดถัดไป เลือกเป็นภาษาอะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็เลือกไป S ไทยไทยไทยภาษาไทยอยู่ไหน ไทยแล้วก็ถัดไป ไทยถัดไป ยอมรับไปนะครับถัดไป ไม่มีซิมการ์ดนะครับ ก็ถัดไปเลย Wi-Fi นะครับก็เลือกไปจะเลือกเอาอะไรก็เลือกไปข้ามไป นะครับนี่ก็เพิ่มเติมไปยอมรับไป รอแป๊บเดียวข้ามไปไม่ต้องทำอะไรนะครับไปก่อนเลย อะไรอ่ะนู่นนี่ยอมรับไป จะให้เสร็จเร็วๆอ่ะโอเคเสร็จสิ้น นะครับก็รอโหลดแอปแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับวิธี Hard reset นะครับก็จะสามารถทำกับตัวเครื่องก็ได้ นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือตัวบัญชี Mi นะครับ Account ต่างๆก็ทำการ ล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ทักมาเยอะมากในเคสแบบนี้นะครับมือถือทุกรุ่นเลยทุกค่ายนะครับมันจะมีบัญชีป้องกันอยู่นะครับเพราะว่าในใน ในปัจจุบันนะครับมีตัว บัญชีนี้ในการติดตามเครื่องนะครับกรณีที่เครื่องเราหายนะครับหรือว่าเขาเอาไป hard reset แต่ว่าสุดท้ายติด password ตัวนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะครับอีกอย่างสำหรับคนที่ลืมจริงๆถ้ายังมีกล่องมีเลข Mi อยู่ก็สามารถส่งเรื่องเข้าศูนย์นะครับเพื่อขอรหัสมา reset ตัวบัญชี Mi บัญชี Oppo บัญชี Realme บัญชี Samsung อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกค่ายไปอันนี้ก็ รอจนกว่าจะ โหลดแอปพลิเคชันให้เสร็จนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการ Hard reset นะครับ รอแป๊บหนึ่ง อีกสิ่งสำคัญนะครับก็คือควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนนะครับก่อนในการ Hard reset นะครับหรือว่า reset ตัวเครื่อง นะครับมี Memory ให้ถอดออกก่อนนะครับหรือว่า สำรองข้อมูลไฟล์รูปภาพ นะครับ ข้อความแชทต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่ทำการจะ reset นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าบางคน ลบแล้วลบเลยหาไม่ได้กู้ ยากยากมากนะครับสำหรับวิธีการกู้ตัว รูปภาพต่างๆนะครับ อันนี้ก็รอในการโหลดแอป นิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับจากการ Hard reset มาแล้วก็มีการตั้งค่าพื้นฐานนะครับแล้วก็ มาถึงขนาดนี้ก็โอเคเลย เพราะว่าวิธีนี้ก็จะทำให้เครื่องเราสะอาดนะครับมีพื้นที่ในการจัดเก็บมากขึ้น แล้วก็ทำการติดตั้งแอปเข้าไปใหม่ นะครับไฟล์แคชต่างๆก็จะหายไปด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หมุนติ้วติ้วเลย ช่วงนี้ก็รอนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรกับเครื่องเลย รอจนกว่าเครื่องจะทำการรีบูตทำการคืนค่าโรงงาน นะครับ จนกว่าจะแล้วเสร็จก็เป็นอันเรียบร้อย ก็เอาไปใช้งานนะครับ ใส่ซิม ใส่บัญชีต่างๆเข้าไปนะครับ อ่ะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ คืนค่าแล้ว โอเค นู้นนั่นนี่ว่ากันไป เราก็ ข้ามไปก่อน ไว้ภายหลังไป อ่ะ เรียบร้อย อ่า โอเคนะครับ สำหรับวิธีการ Hard reset มือถือ Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆนำไป ศึกษาเพิ่มเติมในการตัดสินใจที่จะ Hard reset นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ